สนาม pump track vs จักรยาน3ล้อ จะรอดหรือว่าจะร่วง แต่ก่อนอื่นเลยเติมพลังงานด้วย
ESY NOC บล็อกทุกตะคริวตัวช่วยที่ทำให้ทุกๆกิจกรรมง่ายขึ้น สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Lazada หรือว่า Shopee หรือว่า Line แอดที่ผมทิ้งไว้ข้างล่างนี้แล้ว
มาพร้อมแล้ว ลุย เฮ้ยมันปั๊มได้อยู่นะ มันถือว่าใช้ได้อยู่ โอ้ย โอ้ย โกเทค2ไป Let's go ปั๊ม ไป ลุย เข้าปัญหา ลุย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 เฮ้ยเฮ้ยรอดรอดรอด50 เมตร
โกโก้ครับระวังด้วย
อันตรายครับผมนี่นะ โอ้ย รถแบบนี้ไม่จะโดดเนินไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะ
อย่าลืมนะครับตัวช่วยให้ทุกกิจกรรมง่ายขึ้น ESY NOC